นี่คือพริกที่เราเตรียมไว้นะคะ กระเทียมเจียว ผักชีใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ กันกับพริกแกงดีแล้ว เป็นอัน เราผัดเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดซอยนะคะ นี่คือพริกที่เราเตรียมไว้นะคะ กระเทียมเจียว ผักชีใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลย นี่พาเข้าครัวทำเมนูตำขนุนค่ะ เราผัดเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดซอยนะคะ ปลาร้า หอมกลิ่นพริกแกง กลิ่น เข้าจมูกหอมมาก ค่ะ ตอนนี้เราตำขนุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาขนุนที่เราตำ ใส่เครื่องแกงพริกแกงค่ะ เอามาผัด นี่คือพริกที่เราเตรียมไว้นะคะ กระเทียมเจียว ผักชีใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ ขนุน เข้า ค่ะ ตอนนี้เราตำขนุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาขนุนที่เราตำ ใส่เครื่องแกงพริกแกงค่ะ เอามาผัดเอ้ย <coughs> กลิ่นหอม แบบนี้อร่อยแน่ๆเพื่อนๆ มาจ้ามากินตำขนุนไหมคะ อร่อยมาก มากินด้วยกัน เราผัดเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดซอยนะคะ ปลาร้า หอมกลิ่นพริกแกง ค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เราจะผัดไปเรื่อยๆจนเครื่องแกงกับ ขนุนเข้ากันนะคะ หอมกลิ่น นี้พาเข้าครัวทำเมนูตำขนุนค่ะ นี้พาเข้าครัวทำเมนูตำขนุนค่ะ ขนุน เข้ากันกับพริกแกงดีแล้ว เป็นอัน เราผัดเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดซอยนะคะ นี่คือพริกที่เราเตรียมไว้นะคะ กระเทียมเจียว ผักชีใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ นี่คือพริกที่เราเตรียมไว้นะคะ กระเทียมเจียว ผักชีใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ นี่พาเข้าครัวทำเมนูตำขนุนค่ะ ค่ะ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราตำขนุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเอาขนุนที่เราตำ ใส่เครื่องแกงพริกแกงค่ะ เอามาผัด นี่คือพริกที่เราเตรียมไว้นะคะ กระเทียมเจียว ผักชีใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะ ขนุน เข้า กันกับพริกแกงดีแล้ว เป็นอัน เราผัดเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดซอยนะคะ กลิ่น เข้าจมูกหอมมาก ค่ะ ตอนนี้เราตำขนุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเอาขนุนที่เราตำ ใส่เครื่องแกงพริกแกงค่ะเอามาผัดค่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ขนุน เข้าเราจะผัดไปเรื่อยๆจนเครื่องแกงกับ ขนุนเข้ากันนะคะ หอมกลิ่น เสร็จเรียบร้อยค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลย กินกับข้าวเหนียว แซ่บ กินไหมคะ อร่อยมากมากินด้วยกัน ค่ะคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ นี่คือพริกที่เราเตรียมไว้นะคะกระเทียมเจียว ผักชีใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะไหมคะ อร่อยมากมากินด้วยกัน ขนุน เข้าไหมคะ อร่อยมากมากินด้วยกัน เราผัดเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดซอยนะคะ นี่คือพริกที่เราเตรียมไว้นะคะกระเทียมเจียว ผักชีใบมะกรูดหั่นฝอยค่ะกันกับพริกแกงดีแล้ว เป็นอัน กินกับข้าวเหนียว แซ่บ เราผัดเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ใบมะกรูดซอยนะคะ เอ้ย <coughs> กลิ่นหอม แบบนี้อร่อยแน่ๆเพื่อนๆ มาจ้ามากินตำขนุนด้วยกัน ตอนนี้ตำขนุนเราเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ น่ากิน กินกับข้าวเหนียว แซ่บ ตำขนุนเป็นอาหารทางเหนือนะคะ นี่พาเข้าครัวทำเมนูตำขนุนค่ะ